สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีกรกฎประจำเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ก่อนอื่นเรามาขอดูพลังงานตัวตนของชาวราศีกรกฎกันก่อนเลยนะคะ โอเคนะ เราจะมาดูแบบเนื้อเนื้อไม่ต้องมีน้ำนะคะ เราจะมาดูแบบ รวบรวมกระชับจับใจความ นะคะ เอาแบบ เน้นๆกันเลยนะคะ ตัวตนของคุณเป็นยังไง โอ้ว้าวไพ่ใบแรกนะคะ Two of Cups The Wheel of Fortune ใช่เลย เน้นๆเด่นๆเลยจริงๆนะคะ เน้นๆเอาแต่เนื้อไม่เอาน้ำนะคะ The Wheel of Fortune ออกมานี่คือเนื้อจริงๆนะโอ้หนัก เห็นไหม Ten of Wands เกิดขึ้น นะคะ แล้วก็ในพลังงานของเขาคนนั้นแล้วก็ความพลังงาน ในความสัมพันธ์นี้นะคะ ได้ Five of Pentacles The Temperance Ten of Pentacles Ten of Wands เดี๋ยวเราขอ กระจายหรือขยายนิดนึงนะ คือในตรงนี้คือคุณมีความรู้สึกว่าคุณได้เจอสิ่งใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ ที่เข้ามาหรือกำลังจะเข้ามาในตรงนี้ และคุณรู้สึกเหมือนกับว่าฉันจะต้องจริงจัง กับสิ่งใหม่ๆที่เข้ามาเหมือนคุณถูกใจเหมือนสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามาและคุณรู้สึกว่าฉันจะต้องจริงจังแล้วก็เหมือนกับ เหมือนมีความรู้สึกว่าฉันจริงจังกับสิ่งใหม่ๆในตรงนี้ แล้วเหมือนกับว่าสิ่งใหม่ๆในตรงนี้กำลัง แสดงถึงความเหมือนกับรู้สึกเหมือนกับว่า เขา แสดงถึงความมั่นคงกับคุณอะ และคุณรู้สึกดีกับความรู้สึกใหม่ มีความรู้สึกดีกับความมั่นคงนี้แล้วก็สิ่งใหม่ๆที่กำลังเข้ามาแล้วก็ดูเหมือนกับจะจริงจังกับคุณและคุณก็มีความรู้สึกจะจริงจังกับสิ่งใหม่ๆในตรงนี้ด้วยในตรงนี้นั่นเอง นะคะ ส่วนใดของเขาในตรงนี้เป็นความพลังงานที่เหมือนกับเหนื่อยเบื่อเซ็งท้อหรือกับ ท้อแท้เศร้าโศกเสียใจอะไรตรงนี้แต่ว่าทำอะไรไม่ได้นะคะ ทำอะไรไม่ได้มีความรู้สึกเหมือนกับว่า เพียงแค่ต้องยอมรับหรือจะต้องเหมือนกับจำนน คืออยู่เฉยๆดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นความรู้สึกเหมือนกับเขามีความรู้สึกเหมือนกับว่า ฉัน ในเมื่อทำอะไรไม่ได้ก็อยู่เฉยๆซะดีกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะได้ลงตัวมันจะได้เป็นไปในทิศทางที่ดีอย่าไปทำอะไรเลยดีกว่าอย่ามันจะก่อเกิดปัญหาซะมากกว่านี่คือในความคิดของเขานะ เหมือนกับว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้คุณมีความรู้สึกที่อยากจะเดินออกมาอยากจะไปเริ่มต้นใหม่หรือมองเห็นถึงความสัมพันธ์ใหม่ๆที่ดีกว่าในตรงนี้นั่นเองมันก็เลยทำให้เขานั้นมีความรู้สึกโศกเศร้าทำอะไรไม่ได้นั่นเอง นะคะ แล้วก็ ความสัมพันธ์ในครั้งนี้เป็นยังไง The High Priestess Page of Cups The Devil Knight of Swords คือในตรงนี้นะคะ มันในความสัมพันธ์ในครั้งนี้คือมีความคิดที่อยากจะเริ่มต้นใหม่นะในฝั่งของคุณอะส่วนเขาเองเขายังเหมือนกับยังเสน่หายังดึงดูดยังมีความพยายามในความสัมพันธ์นี้อยู่เลย นะ แล้วจะเป็นยังไงต่อไป ตัวคุณเองก็เฝ้าฝันรอคอยที่อยากจะเริ่มต้นใหม่กับความสัมพันธ์ใหม่แต่ดูเหมือนกับว่าจะมีความขัดแย้งในความสัมพันธ์ ส่วนตัวเขาเองเขามีความรู้สึกเหมือนกับว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเขาเป็นคนรักเก่าของคุณหรือเปล่าเขามีความรู้สึกเหมือนกับว่า เขาต้องการที่อยากจะกลับมาในความสัมพันธ์นี้เพราะเขายังรู้สึกดีในความสัมพันธ์นี้อยู่เลย ซึ่งคุณเองคุณกำลังจะไปเริ่มต้นใหม่แล้วแต่ว่าเขากำลังจะกลับมามันจึงได้ก่อเกิดความขัดแย้งมีความรู้สึกเหมือนกับว่าคนคนนี้มาวุ่นวายในความสัมพันธ์ของคุณคนคนนี้ได้ไปแล้วแล้วพอคุณจะเริ่มต้นใหม่เขาดันกลับมามันทำให้ก่อให้เกิดคุณ หงุดหงิดใจหรือเศร้าหรือแบบ ไม่พึงพอใจในความสัมพันธ์ในตรงนี้แล้วคุณก็มีความรู้สึกเหมือนกับกังวลนะมีความกังวลแล้วก็เฝ้าดูสถานการณ์ว่า อ้าว เรากำลังเริ่มต้นใหม่แล้วเขากลับมาทำไมอ่ะจะกลับมาทำไมในตอนที่เรานั้นกำลังเริ่มต้นใหม่แล้วจะกลับมาทำไมในเมื่อเรามีคนใหม่แล้วในตรงนี้ จะกลับมาให้ก่อให้เกิดปัญหาทำไม นะคะเหมือนกับคุณนั้นมีความรู้สึกเหมือนกับว่าฉันอยากจะไปเริ่มต้นใหม่ จริงๆจังๆแล้ว คุณกลับมาทำไม กลับมาให้เกิดปัญหาอีกทำไมแล้วคุณก็เลยเหมือนกับว่าจะหาวิถีทางในการที่จะจัดการปัญหาเหล่านี้ให้จงได้นั่นเองนะคะส่วนเขาเองเขามีความรู้สึกเหมือนกับว่า ฉันจะทำยังไงก็ได้เพื่อที่จะให้ฉันนั้นได้กลับมาในความสัมพันธ์ในครั้งนี้เพราะฉันมีความรู้สึกดีมีความรู้สึกต้องการในความสัมพันธ์นี้แล้วเรื่องราวเหล่านี้จะเป็นยังไงต่อไป ไพ่อยากบอก คุณปฏิเสธเขาเหรอ ดูเหมือนกับคุณจะปฏิเสธนะขอ คำยืนยันที่แน่ชัดก่อนนะคะ ใช่ คือคุณจะทำการชัดเจน จะมีความชัดเจนในฝั่งของคุณว่าคุณนั้นกำลังจะเริ่มต้นใหม่แล้ว และคุณจะต้องเริ่มต้นใหม่ให้ได้ คนคนนี้อย่ามาขัดขวาง เหมือนประมาณอารมณ์คุณกำลังพูดกับคนคนนี้ว่า ฉันกำลังจะไปเริ่มต้นใหม่แล้วคุณกลับมาทำไม กลับมาในช่วงเวลาที่ฉันนั้นกำลังจะเริ่มต้นใหม่หรือสานความสัมพันธ์ใหม่ๆเลยทำไม ในตรงเนี้ย คุณกลับมาทำไมในช่วงเวลานี้ ฉันต้องการที่อยากจะไปเริ่มต้นใหม่กับคนอื่นแล้ว คุณกลับมาทำไม มาขอคืนดีทำไมอะไรตอนนี้ มันสายเกินไปแล้ว แล้วเหมือนกับว่าคำพูดของคุณอ่ะมันเป็นการ เป็นคำพูดที่เหมือนกับ เป็นการปฏิเสธนะคะ ส่วนเขาเองเขาก็พยายามเนาะ พยายามที่จะพูดถึงปัญหาถึงเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น ว่าเหตุผลที่เขานั้นจากคุณไปหรือนิ่งเงียบไปในตรงเนี้ย มันเกิดอะไรเกิดขึ้น ทำไมถึงทำให้คุณนั้นต้อง คิดกังวลถึงเรื่องราวของเขา แล้วก็รู้สึกเหมือนกับอยากจะเริ่มต้นใหม่ในตรงนี้ และทำไมเขาถึงได้กลับมาในช่วงเวลาที่เหมือนดูว่าจะสายเกินไป และกลับมาในช่วงเวลาที่คุณนั้นมีคนใหม่ไปแล้วในตรงนี้ ทำไมเพราะอะไร มันจึงทำให้ดูเหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นคำพูดหรือเป็นเหตุและผลที่ฟังไม่ขึ้น และทำให้คุณนั้นเหมือนกับไม่อยากจะรับฟัง เหมือนคุณจะบอกว่าในเมื่อไปแล้วก็คือไปเลย ไม่ต้องกลับมา ไปแล้วก็คือโอเคโชคดีบายบาย นะ ส่วนเราเองเราก็จะเริ่มต้นใหม่ ไม่ต้องมาวุ่นวายกับเรานะ เพราะว่าเราไม่ต้องการกลับไปในความสัมพันธ์ของคุณแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่คุณคนนี้กำลังจะบอกว่า เรายังรู้สึกดีกับคุณอยู่นะ ส่วนคุณบอกว่า ใช่ เราเองเราก็ยังรู้สึกดีกับคุณอยู่นะ แต่ว่าเรารู้สึกดีกับความสัมพันธ์ใหม่มากกว่า แต่เราต้องการคุณนะ เราต้องการคุณนะ เราต้องการที่อยากจะกลับมานะ คุณบอกว่าไม่ต้องหรอก เราเริ่มต้นใหม่แล้ว เราโอเคดีกับชีวิตของเรา เรากำลังเริ่มต้นใหม่ ไปในทิศทางที่ดีแล้วในตรงนี้ ขอบคุณนะ ในตรงนี้ ในคำพูดของคุณ คนคนนี้ก็เลยมีความรู้สึกเหมือนกับเครียด แล้วก็ เอ๊ะ จะเอายังไงดี จะทำยังไงดี เพราะว่าคำพูดของคุณก็ยืนยันแล้ว ว่าคุณนั้นจะเริ่มต้นใหม่ นะคะ ส่วนเขาเองเขาก็เหมือนกับ ทำอะไรไม่ได้อะนะ เป็นทำเหมือนกับ จะทำอะไรไม่ได้แล้ว เหมือนกับทุกสิ่งทุกอย่างมันได้สายเกินไปแล้วนะคะ แล้วคุณและเขาจะทำไงต่อไป เขาก็ต้องเคารพการตัดสินใจของคุณ เขาก็ต้องนิ่งไป เขาก็ต้องจากไป ไปจากชีวิตของคุณนั่นเองนะ ในเมื่อเขาเลือกที่จะนิ่งเงียบหายไปตั้งแต่แรก และกลับมาในช่วงเวลาที่คุณนั้นมีคนใหม่แล้ว คุณเองคุณก็ แข็งข้อ นะ เหมือนกับเป็นอารมณ์เหมือนกับว่าแข็งข้อ เหมือนกับยึดมั่นว่าฉันจะเริ่มต้นใหม่ ฉันไม่เอา ฉันไม่กลับ ฉันไม่ไป ไม่ต้องมายื้อให้เสียเวลาอะไรประมาณนี้นะคะ เขาก็เลยโอเคได้ โอเคเราขอโทษ แล้วเขาก็จากไปจากชีวิตของคุณ ด้วยความมั่นใจด้วยคำพูดการสื่อสารของคุณอย่างชัดเจนนั่นเองนะคะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่า คำแนะนำจากไพ่โซนจิตวิญญาณกำลังจะมาบอกอะไรนะคะ Insight Valiant Attended to Let your faith help you very soon. Reconciliation เป็นความรู้สึกที่เหมือนกับว่าภายในใจของคุณก็มีความแปรปรวนนะ แต่ว่าคุณนั้นมองถึงความเป็นจริงนะ เหมือนภายในของคุณอะคือ มองภาพได้อย่างชัดเจนแล้วก็มองถึงความเป็นจริงแล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นความเป็นจริงอยู่ในตรงนี้คืออะไรเนาะคุณไม่ได้ดำเนินแบบมโนอ่ะคุณดำเนินเดินหน้าไปในทิศทางที่แบบ ความเป็นจริงหรือโลกแห่งความเป็นจริงนะเพราะว่าในทั้งหมดทั้งมวลในตรงนี้เหมือนกับคนรอบข้างรอบกายเขาก็เห็นด้วยนะกับการที่คุณนั้นเริ่มต้นใหม่เพราะว่าอีกไม่นานในตรงนี้คุณจะได้พบเจอกับคนที่คุณนั้นเฝ้าฝันหรือรอคอยหรือความสัมพันธ์ที่คุณนั้นปรารถนานั่นเองนะคะคุณจะได้สุขสมหวังกับสิ่งที่คุณนั้นเฝ้าฝันรอคอยหรือว่าฝันเอาไว้หรือปรารถนาเอาไว้นั่นเองนะคะโอเคนะคะก็ คำทำนายก็มีเพียงเท่านี้ขอจบคำทำนายขอจบคำทำนายไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบกดไลค์กด Subscribe กดติดตามและก็เป็นกำลังใจให้กันและกันอย่างนี้ตลอดไปนะคะถ้าหากใคร ต้องการที่อยากจะขอคำปรึกษาหรือคำดูดวงหรืออย่างไรก็ตามนะคะสามารถ ทักแชทเข้าไปใน Instagram หรือ IG ของพี่ได้หรือใน TikTok ของพี่ได้นะคะสามารถพูดคุยกันได้ทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มนะคะหรือสอบถามถึงรายละเอียดในการ ดูดวงส่วนตัวได้นะคะตั้งแต่ 3 ทุ่มเป็นต้นไปเนาะในตรงนี้นะคะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ